สวัสดีครับพบกับรายการทันคุงมาครับทีวีนะครับ วันนี้เราอยู่กับ ไอ iron golem เนี่ย ซื้อมา อืม หน้าโรงเรียน ก็ดูเถอะนะครับว่ามันเป็นยังไง เอามาโชว์เฉยๆนะฮะ ไม่มีอะไรทำ ดูแค่ ก็มีแค่นี้แหละ สวัสดีสวีดัต อ๋อลืมบอกไปนะฮะ อืม stone block ดูมันทำเลยฮะ ดูเลยฮะ ที่เหลือไม่ได้สติกเกอร์ติดด้านเดียว บ้าป่ะครับ มีซอมบี้กับไอเนี่ยเหลืออยู่ อ่า มีช่องให้ถือดาบด้วยดูดิฮะ ช่องพอกับดาบไหมครับ ใครไม่เชื่อก็เข้าไปดูดิครับ ดาบไหมครับได้เป็นแฉกๆเงี้ย อาจจะมัวๆหน่อยนะฮะ ไม่เชื่อเข้าไปดู เนี่ย แฉกอะ ที่โฟกัสกล้องอยู่นะ อาจจะไม่เห็นนะ ขยายเข้าไปอีก เนี่ย ไอเนี่ย